อะไรครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม วันนี้เรามาเล่นกิจกรรมนะครับผม Go Tour Sinnoh กันนะครับ มี สอง วันนะคือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับผมนะเสาร์อาทิตย์นะครับ และก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะ หากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำไงดีครับ มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับ หรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะ ได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับ รีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ มาทุกคนครับอีกสิบวิบอสเกิดแล้วเราจับบอสกันไหม
บอสกิราติน่าครับ ไข่เก่า
เอาเหรอ เอ่อไหนๆมันก็เกิดแล้วเหรอ ตีไหมอะ
ใช่ตีครับ
ตีใช่ไหมโอเค มาครับผม มาเฮ้ยแมนนอนสไตล์ว่ะ
เต็มแล้ว
มาสักทีเถอะโอ้โห สองศูนย์เจ็ดศูนย์นะขออนุญาตเป็นนี่เลยครับ ตัวนี้พี่โยนไม่ได้เว้ย
จริงเหรอมัน
เออ โยน X ไม่ค่อยติดเลย เฮ้ย
หรือเปล่า
ฮะ สีแดงมันเป็นไอ้นี่เหรอ
ใช่ ผมสีน้ำเงินเป็นเซียร่า
เอาเหรอ เดี๋ยวนี้มันมายึดแทนเหรอวันนี้
ใช่ มันมาเยอะแทน
โอ้โห ไม่คุ้นเคยเลยแต่ดูนี่มันพูดว่าอะไร โอ้โห กวนประสาทมากๆแล้วพักพวกเราไปไหนอะ เฮ้ย มีคนชวนตีเรียนก้า เอาแต่มันร่างธรรมดา
มันเกิดขั้นกัน
ก็เป็นเจ้าแห่งกาลเวลากับจอมมายาผามิติ เออ นี่นะครับผม ชิมชาแน่นอนนะฮะ อันนี้เมื่อกี้พอดีอาเซฟเกิดนะครับ ก็ไปถ่ายรูปมานะครับ ให้น้องไปถ่ายมาให้นะ แล้วก็เราก็จะได้จับเขาตัวหนึ่งนะครับ ต้องทำทั้ง สามตัวเลยนะครับผมนะ party challenge แจกเรจิ มาไงอ่ะ เพราะว่ามีเรจิกี่การ์ดเหรอ gen นี้ก็เลยเอา
ใช่ครับ
สามหินมาให้ โอเค
มันต้องเล่นปา
มันแจกลูกอมเรจิของ gen ที่แล้วนะ แค่สิบห้าตัวนะที่เกิดในนี้นะครับผมนะ
ได้
เออไม่มี challenge เหรอ เอ้า ปีนี้ไม่มี challenge ชั่วโมงเหรอ เอาเล่นสบายเลยทีเงี้ยไม่ต้องอยู่เสียที่แล้ว ตอนแรกว่าจะโฟกัสก่อนเหมือนแบบนึกว่าเหมือนปีที่ผ่านๆมา
ก็ใช่ไงมันให้จับชาโด
ชาโดอะไรอ่ะ
ชาโดว์ชิงชา
ชาโดไอ้นั่นไง quest ใช้น้ำหอมอ่ะ
ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยเก้าแปด
อุ้ยเก้าแปดเพียวละร้อยนี่ตัวเนี้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยของมีผมมีสองตัว
เอาเหรอมีแล้วเหรอ
นี่ไง
ตัวเมื่อกี้ดีกว่าเพราะตัวนี้มันขาดน้อย
ใช่
อันนั้นมันขาดเยอะกว่า อย่าลืมเข้าตี้กันนะครับ มันมี quest ปาร์ตี้ครับโอเคเราต้องจับมอนก่อนนะฮะ
แล้วปั้นได้ตัวดีปะ
เรายกเลิกปาร์ตี้ไหม
เออ แล้วก็
เราก็ทำใหม่ เออ ไม่มีน้ำแข็งสักตัวเลย เดี๋ยวเขา disband เอา อ้าว ต้องออกเองเหรอ มอนอะไรเกิดเยอะน้ำ
น้ำใช่
แต่มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
น้ำปกติ
ปีนี้ไม่มีรางวัลสะสมประจำแบบแต่ละชั่วโมงนะครับ คงให้เราโฟกัสในการเดินเล่นได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาสี่ชั่วโมงแรกเหมือนจะไปไหนแทบไม่ได้เลยครับ เพราะว่าต้องแบบว่าโฟกัสในเรื่องของการจับมอนให้เสร็จก่อน ไม่งั้นมันจะวุ่นวายนะครับเพิ่งหินมันของกากอะแต่เราอยากผ่าน quest ใช่ไหม
ใช่
งั้นเราเอาหินไปก่อนก็ได้ไหม
เล่นรูทมันจะมีตัวไอปลาฮิซุยอ่ะเกิด
ปลาปิรันย่า
ใช่ปลาปิเรนย่า
Power up normal or water type ห้า time นะครับเรารับ a self ไปก่อนนะครับผมที่ไปถ่ายรูปนะนะครับ
เออว่ะลืม
นี่นะครับผม มันจะมาแบบเหมือนตอนที่เรา Go Tour หรือ Go Fest นะครับที่ถ่ายรูปเอนเต้ไลโคซิคุนเนาะถ่ายแล้วก็จะผ่าน quest นะครับผม ส่วนตัวน้องนั้นก็ลูกเดียวหนีตลอดนะฮะถ้าใครโชคดีอาจจะได้โยนสองลูก แต่ก็ไม่ค่อยติดแล้วฮะ
ยกเว้นได้ยกเว้นได้ไชนี่ได้จับแน่นอน
อืม แต่กิมมิกนี้มันมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเทพแห่งบึงนี่หว่า มันไม่ได้หนีเราไม่เหรอวะ Power up normal หรือ water แล้วสาม quest หมุนเสาได้เหมือนกันเลย บีดูฟเทพเจ้านะฮะโอเคครับ เราหมุนเสาไปเรื่อยๆนะครับผม
เพิ่ม
รับ quest ไปนะครับ อยากรู้ว่ามัน quest เดียวกันไหม quest เดียวกันเลย แปลว่ามัน reset แน่เลยอะชั่วโมงต่อไปรีใช่ไหม
อ่ะน่าจะรีเหมือนตอนที่เรามาเล่นกัน
อ่า แปลว่าชั่วโมงนี้แค่เราหมุนเสาแล้วก็ power up มอนธาตุน้ำก็ได้ quest รัวๆเลยนะครับ อืมสี่สิบเก้าเลยเออ ยังพักไม่เสร็จนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม กดเลย เฮ้ยแต่จริงๆ ตีบอสมันโวอะไรก็ได้อยู่แล้วไม่เหรอ มันไม่ต้องตรงธาตุได้อยู่แล้ว ขอแค่โวดูเป็นกิจกรรมที่ดูเงาๆนะ เพราะมันไม่มี target ให้เราได้ทำเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราจับมอนให้ครบ สิบห้า ตัวก่อนนะครับผมยังไม่ได้เจอปิกาจูสักตัวเลย อยู่ไหนหมดเนี่ย อุกซี่ก็อยู่โรงอาหารเองนี่
ผมน่าจะเดินไปถึงตรงนี้ก็ถึงแล้วนะ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเข้าใกล้ปุ๊บจะร้องเลยอ่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว โดงทำน้องร้องอีกแล้ว
หนูยังไม่ได้ไปไหนเลย
เอาหนมก่อน เอาหนมนมนม กินนมก่อน กินนมไหมกินนม นี่เป็นตัวโปเกมอนด้วยอ่า มาครับ อีกแค่ตัวเดียวนะครับผม เราจะผ่าน quest หน้าแรกนะฮะ เฮ้ย มีคนชวนมารับรางวัลกันนะครับ
ไกลมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย มันให้ผมจับเดียนก้าว่ะ
ใช่ มันหน้าดีอันก้าพันเกียร์ใช่
อันนั้น พันเกียร์อ๋อ Power up Dragon Tribe Pokemon สิบ Time Dragon นะครับ และสี่ดาว เลือกโพสจะมาป่ะเมื่อกี้
เจ็ดแปดเก้า
ผมเลือกชิมชานะ
อ้าวเหรอทีมชาติเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
คนตาดำสอนแสงเยอะ
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ รอตีบอสกันนะฮะ แล้วก็ผ่านหน้านี้ไปด้วยกันนะครับ ชั่วโมงต่อไปเลยนะครับผม ผมตีเดียนก้าก่อนนะครับ พอดี quest ให้เราได้ตีนะ เดี๋ยวมันจะต้องไปหน้าต่อไปไงทุกคน เดี๋ยวจะเสียเวลานะฮะ นี่ผมกดรีโมทไปเลยนะฮะ มันแจกแต่ตัวดีๆปะ
สามสี่ตัวนะว่า
เหมือนแบบการันตีแบบสูงๆเลยอ่ะ
น่าจะ
มันเกิดชั่วโมงสลับกันนะครับผม เป็นชั่วโมงนี้เป็นตัวธรรมดา ชั่วโมงต่อไปอีกประมาณ แปด นาทีนะครับ จะเป็นร่างของ Origin Form นะ ซึ่งผมจะไปตีชั่วโมงนั้นเยอะนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมแบบว่าอยากจะผ่าน quest ไปก่อนนะฮะ เอาชัวร์ก่อน เผื่อว่าอันต่อไปได้ทำนู่นทำนี่แบบว่าต้องจับต้องอะไรนะครับ
เมื่อเช้าผมนั่งตีอยู่ ได้รู้
เกือบดีแล้วเนี่ย โอเคครับ เนี่ยมันจะผ่าน quest หน้านี้นะครับผม แล้วก็ นี่นะแจกมอน มาครับผม
วันนั้นแพ้หินหนักเลยนะ
เฮ้ย พี่เบิ้มสวัสดีครับ โอ้ มาหล่อเท่เลยทำไมดูอารมณ์ดีจังเลยพี่เบิ้ม อีโวสามตัวนะ แล้วก็ต้องใช้เอฟเฟกต์นะครับ อย่างที่บอกนะครับผม ซึ่งยังไม่มีครับผม อีโวสามตัว
เดี๋ยวผมเทให้พี่ลิงก่อนไหมให้พี่ให้ยืมใช้ก่อน
จะดีอ่ะ อีโวสามตัว เฮ้ยทีนี้ผมยังไม่มีเลยโวเลยแล้วกันครับ เออ ไม่เป็นไรครับ เปิดเด็กผมยอมเสียลูกอมได้นะครับ กราเบียสนะครับ
หมดแล้วเนี่ยพี่ลิง
พอดีเลย ต้องโวสามตัวนะครับผม แคสโตดอนนะครับ
ได้ไหม ได้ไหม
มา แจกชาโดว์หมดเลยนะ นี่ โคตรเท่โด่งฮัตซัม
ไคลอสไชนี้สวยกว่าอันนั้นมันเขียวมันมึกเมือก
นี่คงที่มันการันตีพี่ว่าเสียดายอ่ะโอเคสักครู่นะครับน่าจะไป
เลจิกิ
มาทุกคนครับลุยไปเลยนะครับผมเดียนก้าแล้วเพราะว่าผมจะต้องใช้ท่าของเขานะขออนุญาตลุยก่อนเลยนะครับชวนเพื่อนด้วย ล็อบบี้เต็มแล้วน่าจะรีโมทเต็มป่ะครับมาทุกคนครับผมนี่นะฮะโอ้โหดูฉากโคตรอลังการสวยมากขอหมุนหน่อยขอโดดโดดโดดไปมาแป๊บนึงอู้แป๊บโอ้โหสวยโอ้ยสวยจริงสวยจริง
อู้สวยจังเลย
ส่งแล้วที่ชื่อขิง ไวมากนะฮะโอ้เท่อะเท่หมายถึงฉากเท่นะครับเอาจริงๆนะ
ดูมั้ง สองสามสามเจ็ด
ผมก็ยังรับไม่ได้นะครับสำหรับเบียนก้าพันเกียร่า Origin Form นะมัน มันไม่มันก็ไม่เท่เหมือนเดิมมาดูยังไงมันก็ไม่เท่เออนะฮะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างสองตัวใครเท่กว่าน่าจะเป็นพันเกียร์นะฮะโอเคครับผมมี shiny ใช่ปะใช้
สองสาม
ไม่นี่ครับผมสองสามศูนย์สี่ดีไหม
สองสามสามเจ็ด
โอ้โหอีกเยอะเลย
ที่เราตีอย่างเงี้ยเรารู้ได้ไงว่าเราตีเลท
ตีมาเร็ว โอ้โหมาแบบท่าตีแทบจะมองไม่ออกเลยก้มคอนิดเดียวยังไม่ติดครับผม เอ่อเดี๋ยวเราต้องใช้ความสามารถของเขานะครับมันขยายอะไรนะอันนี้
อันนี้หยุดเวลาไข่หยุดเวลาน้ำหอม
เนี่ยไอ้ daily incense อะที่แบบสิบห้านาทีอะ
ครับ
หยุดหยุดทีก็เป็นชั่วโมงถ้าสมมติลูกอมเยอะ
อืม
เราก็ต้องเดินเอาหาแบบไอ้
ครับ
นกกาล่าอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยลากเลยเหรออีกหน่อยเดียวเอง นี่ครับทุกคน This Pokemon know and attack with Adventure Effect อ๋อนี่นะครับผมนี่ Roars of Time นะเสียงคำรามแห่งเวลานะครับผมใช้ ห้าพัน ดัตแล้วก็ห้าลูกอมนะครับเราต้องกดอยู่แล้วนะทุกคนฮะเราจัดเลยนะครับใช้แค่หนึ่งครั้งพอสิบสองนาทีนะครับโอเคครับนี่นะครับมีเอฟเฟกต์ด้วย มันไม่เห็นจะเท่เลยเอฟเฟกต์อะใส่ไปอีกหน่อยก็ได้นะจริงๆหยุดเวลาเลยฮะสิบสองนาทีโอ้ยอดเลย ปั๊บ โอ้ได้นกโด่งได้ตัวอะไรนะไอตัวเนี้ยได้ตัวอะไรนะตัวอีกตัว
ได้ตัวผีอ่ะ
ตัวผีผีไหนผีสร้อยเหรอ
ผีหมวก
เออ
ผีสร้อยร่างสองอ๋อโอเคเดี๋ยวเดินไปใกล้แค่นี้
เดี๋ยวเดินไปเรา
เอออยากใช้บัตรใต้ยิมบ้างมีคารุเกะเหรอก็ดีเลย
อุ้ยมีมีเอาเกียร์ที่ป่วยด้วย
ใช้นี่สีสวยมากได้แล้ว
สีฟ้ายังไม่ได้เลย
เออปาร์ตี้เรายังไม่ได้ทักตัวเลยนะพี่ลิ
เออจะเสร็จไหมเนี่ยสามอันแค่สามอันเองนะโหดเกินมอนมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ตัวนี้เกือบดีนะฮะ Purify สามตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเสร็จกันยังครับเสร็จแล้วบอกนะครับเดี๋ยวเราไปตีพันเกียร์กันเดินไปกันนะสองตัวเลยอ่ะโอเคนั้นผมระหว่างนี้ผม Purify Shadow รอไปก่อนนะฮะตัวที่ยังไม่เคย Purify สามตัวนะครับผม ทุกคนผมเพียวครบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปตีพันเกียร์สองตัวนั้นกันนะครับผมมีคนเข้าไปแล้วด้วยไม่เป็นไรตรงนี้มีคนเยอะอยู่นะครับน่าจะสบายๆนะครับเออเหมือนให้เรา battle นะครับเป็นรางวัลนะครับรู้สึกจะตีซากากินะเมื่อกี้น้องเพิ่งตีไปนะเดี๋ยวผมค่อยตีแล้วกันเนาะพอดีเราจะไปตีบอสนะฮะเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับผมเดินลุยกันไปนะฮะเจอตรงบอสเลยนะครับผม พันเกียร์นะฮะอยากได้
ต้องเป็นเรา
shiny อย่างละตัวนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้องจะวนมาอีกเมื่อไหร่นะครับไม่รู้เลยนะครับเราควรจะได้ไว้นะใน Event นี้นะครับเดี๋ยวนะมันปล่อยแต่การดี้เลยเหรอฮิซุยไม่ปล่อยตัวอื่นเลยเหรอ
ปล่อยปล่อยทุกตัว
เหรอไม่เห็นเลยอะปลาเปอร์
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็วนมาปลาก็ต้องเดินรูทเดินรูทอย่างเดียว
อ๋อเหรอมีใครอีกนกอะเคเบดอะแล้วฮิซุยตัวอื่นๆอะที่เป็น
นกไหม
starter อะปล่อยปะ
starter ปล่อยปล่อยเป็นบอส
เป็นบอส ready เลยไหมครับเราครบไหมฮะสิบเจ็ดคนมีใครยังไม่เข้าไหมครับเข้าหมดแล้วเนาะกดเลยไหมสิบเก้าแล้วหรือใครจะเข้ามาอีกคนนึง
บัฟไงครับจะได้อยากเล่นจะได้อยากเล่น
มาทุกคน สวยมากอะฉากสวยจริงสมเป็นมิติที่บิดเบี้ยวนะครับทำให้เราได้ข้ามไปในโลกนู้นนะเออนี่เขา boost อะไรเนี่ย boost มิติบิดเบี้ยวปะเรียบร้อยครับผม ตาย
ปั้นเอามือนะ
Shiny สองตัวใช้เอ่ย shiny ครับอย่างละตัวพอทุกคนเฮ้ยผมลืมกดไข่เลยว่ะตีต่อเนื่องขนาดนี้เสียดายจังใช้ใช้
ไม่
นี่ไหม
พี่เล็ก
เขาได้อีกแล้ว
ได้ใช่นี่เหรอครับ
ใช่ครับอุ้ยทั้งกาดี้ทั้งไอ้นี่เลยเธอ
เขาเขา
เธอไม่ของจริงว่ะ
เลิกแล้วนะเผาเกียร์ไม่ตีแล้ว
ผมต้องชวนเขาต่อไหมครับเนี่ย
โอ้โหสีเป็นอย่างนี้ปั้น
บ้านสีเป็นอย่างนี้
สีมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เธอลูกเดียวได้
อ้าว
คนที่มันพยายามตีมาตั้งแต่เช้าทำไมมันไม่ได้
จบจบไปเลยนะฮะขอเป็นท่านะครับผมท่ามาเลยนะฮะตัวนี้เดินไปเลยนะไม่ไปละ
พี่ลิงก็ใช้นี่นะครับ
ก็เมื่อกี้ให้ดูไม่สนใจไง
โอ้โห
ผมผมหันไปเห็นเอ๊ะ
แล้วแล้วเราจับไม่ได้
ทำไมสีมันคล้ายๆของผมเลยนะผมเลยเออหันกลับมาก่อน
เออเรียบร้อยเนี่ยพอพันเกียร์มาไวเดี๋ยวเนียนก้ามันจะไม่มา เฮ้ย โดงมันเสร็จเลยว่ะ
โอ้ยทำไมได้ล่ะ
โอ้โหโดงมันเสร็จเลยว่ะ
โชคดีอ่ะ
จริงมีท่าด้วยอันนั้นได้ท่าไหมมาเดี๋ยวเรารอทุกคนก่อนนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรา battle ซากากิก่อนนะครับเราเอาเรจิกิการ์ดกันนะครับผม
นี่ไงตีทุกวันไม่ได้ไงเพิ่งมาได้วันนี้
เหมือนจะ nerf nerf ให้เราเล่นง่ายสนุกสนุกขึ้นนะเพราะจริงๆซากากิก็ไม่ได้ตีง่ายนะครับน่าเอาไอหมัดไปตัวเดียวเลยได้ไหมเนี่ยเปอร์เซียสนะครับโอ้โหลงไวจริงๆนะครับอืมอ่อนแบบว่าไม่ต้องใช้ท่าก็ได้อะ
หกเจ็ด
จริงโอ้โหแล้วมาตีตอนมิติที่บิดเบี้ยวด้วยนะฮะ สียังสวยอ๋อลืมไปว่าใช้ไม่ได้นะครับน้องเป็นต่อสู้นะฮะใช้หินไม่ได้นะครับผมจริงต้องเอาตัวกาเบียสมาตีนะ ไป เดี๋ยวเราต้องไปตีตัวนู้นก่อนนะไม่งั้นจะไม่ทัน เวลาหมดใช่เบาบางจริงๆตัวเดียวเลยนะครับอ่าเราก็จะได้จับเรจิกิกาสมันแจกมันแจกนะเออสมเป็น Event นะครับเพราะว่า Event เนี้ยเขาแจกลูกอมไอ้นี่ด้วยนะไอ้สามเรจิภาคที่แล้วเนาะเรจิไอซ์ล็อกแล้วก็สตีลนะครับผมมาดูกัน ไอ วี ดีหรือเปล่านะครับไม่ดีเลยฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ มาทุกคนสิบเก้าคนนะลืมกดไข่อีกแล้ว สบายฮะสิบเก้าคนนะครับผม เรียบร้อยโยน X มี quest โยน X เท่าไหร่นะสี่สิบครั้งเลยเหรอสองสามศูนย์สี่ฮะไม่ดีครับผมใช้ใช้ ฟับ ไม่ได้แล้วครับผมโยน X เนาะนั่งแป๊บ โอ้โห ไนท์วงเดิน
ป้าน
ร้อยเหรอ
ร้อย
เท่าไหร่นะ
สองสามหกเจ็ด
ไชนี่เหรอ
ไม่นี่
ไม่ไม่นี่ครับแต่
ป้านเฮ้ยใช่ใช่หกเจ็ด
ใช่เหรอใช่จริงเหรอ ใช่เหรอ
โอ้ยป้าน
ไม่ใช่ป้านโยนเล่นเลย
ป้านโยนเล่น ป้าน Master Ball เลย
ป้านเราเราเหลือลูกเดียวเลยเราโหด
ป้านไม่มี Master Ball ด้วยนะการ์ดออนร้อยเราอยู่หรือมาแล้วนะ
บอลเยอะมากครับยี่สิบสองบอลมั้งเมื่อกี้ โอเคแอนิเมชันคือช้ามาก
ป้านทำไมต้องได้ตัวที่เราอยากได้ตลอดเลย
แต่โด่งก็มีตัวที่ปั้นอยากได้นะมีทากอสไชนี่อย่างเงี้ยรอบนี้เอาตัวไหนอะ
เดี๋ยวค่อยไปขอเทตอนเย็นแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคติดแล้วครับผม ไม่เข้า X เลยนะฮะแต่บ้าตายติดย่างปั้น
ป้านติดยัง
ตัวนี้ได้ท่าไหมฮะไม่ได้ท่านะครับผมนะดาโกเมเทโอนะครับท่ามันคือท่าอะไรนะท่ามันคือ Special Lens นะครับผมมาทุกคนเลียงก้าฮะผมขอเลียงก้าสนิมสีเขียวน้องสนิมขอน้องหนิมหน่อยฮะขออีกตัวครับวันนี้ผมจะต้องได้สองตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีกดรีโมทไปนะครับ โอ้ยี่สิบคนเต็มแล้วครับผมเดี๋ยวเลยบังคับเริ่มนะฮะวันนี้คนมาเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากเป็น Event ด้วยแต่ว่าผมมาไวไปนะอย่างที่บอกนะชั่วโมงเป็นเรียนเก้าพันเกียร์ธรรมดาคือผมแบบว่าเออผมไม่อินเลยนะฮะ <laughs> เออผมนึกว่าจะแบบว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผมคือมีงานให้เราทำโฟกัสผมว่าก็ดีกว่านะแต่ปีนี้คือเหมือนเน้นตีบอสเลยนะครับเน้นตีบอสจริงๆขอ shiny นะฮะน้องหนิมสีเขียวสองสองแปดแปดร้อยล่างหรือเปล่าไม่รู้อ้าวหลุยเข้ามาทันด้วยโอ้ลืมกดไข่อีกแล้วใช่ใช่ ไม่นี่ครับผมสองสองแปดแปด ตรงนี้น่าจะได้นะฮะตีมา ปั๊บโอเค X แล้วครับทำไมตัวเมื่อกี้ผมโยน X ไม่ได้เลย
โอ้พี่ลิงผมโยนไปคนเดียวเนี่ย
นี่ไงได้แล้วหนึ่ง X
แต่ผมสิบแล้วนะ
โยนไม่ได้อะบอสตัวเมื่อกี้ มันเพิ่งมาครั้งแรกเลยอะ ยังจับจังหวะไม่ได้เลยโอเค อืม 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 ปั๊บโอเคไม่ติดสักทีอันนี้ขนาดให้เบอร์รี่ทองตลอดเลยนะครับ อืม อืมไม่ถึงซะงั้นนะฮะ โอเคไม่ติดเบอร์รี่ทองทุกลูกเลยนะเนี่ย อืม ติดได้แล้วมั้ง โอ้ เมื่อยไม่ไหวละ ขาตะคริวกิน <laughs> ไม่ติดเลยทุกคนโยน X ได้เยอะขนาดไหนก็ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ อืมพอละมั้ง โอ้โห เราจะเจอแอนิเมชัน Last Ball ในความเท่ของมิตินี้ใช่ไหมฮะ ไม่เอานะ Last Ball อะ <laughs> พอแล้วโอ้โห Last Ball ก็มา เอาไม่ขึ้นเหรอเอามาแล้วมาแล้ว Last Ball นะฮะ อืม
ได้เหรอ
โอเคติดครับผม
ฮะ
มีคนได้ Shiny ไหมครับ
เกือบบินเมื่อกี้นะฮะ ชุบอฮิวอปุ่มนี้มันดีจริงๆเลยนะฮะฟับ มาทุกคนครับผมตัวต่อไปนะฮะเดียงก้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมที่เราเล่นกันนะฮะ ใช่เอ่ยไชนี่ฮะตัวใหญ่จัดใช้การ์ดอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตีนะฮะมา ใช้ใช้ ไม่นี่ครับผม อืม
ไม่สองสามเลย เอาอีกเหรอ เอาอีก เอาอีกเหรอ พอแล้วแบ่งคนอื่นบ้าง
อืม
ร้อยก็ได้อะขอไม่เยอะหรอกเอาจริงปะ
โอ้โหไม่ดิ้นไม่อะไรเลยฮะ
อุ้ย ขาดตรงกลางอีกเยอะเลย
อืมโอ้โหวงเดินครับ ตรงนี้ได้แล้วนะครับนี่เราต้องเอา เอ็กซ์ แอล Candy มาเปลืองกับเอ้ยไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล เอา Candy มาเปลืองกับเดียนเก้าพันเกียร์แบบนี้ โอ้โหแรงผ่านแรง Candy เลยเนี่ย ปั๊บตอนกลับไปโอเคนะครับไม่ติดฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวจับสักครู่หนึ่งนะครับผมจะเจอกันตัวต่อไปเลยนะฮะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราเดิน route กันสักรอบนะครับถ้าเราอยากได้น้องปลานะครับบาสลาโอนะครับต้องเดิน route เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราเดิน route รอบหนึ่งนะครับกระเบียดเกิดนะฮะจิเบิลนะครับผมโคตรดีชั่วโมงนี้ดินกระจอมนี่ชินโอใช่ไหมเออใช่ชิโรนะนะครับผมเมื่อกี้ quest ปาร์ตี้เสร็จแล้วเนาะนี่นะครับผมได้อะไรเอ่ยมาดูกันนะฮะปั๊บโอ้โหแจกเลยจีกิการ์ดเลยเหรอโอ้ น่าจะกาก โยนอย่างยากเลย อืมโอ้ยังเกตอยู่เลย มาฮะหมุนเสาเอา quest กันด้วยนะครับผมได้กี่ quest เนี่ยได้ quest เดียวเราต้องโวตัวหินพี่เบิ้มวันนี้มีตัวพิเศษปะสองสามสี่ห้านะครับ ไป ไปเลยปั๊บโอ้สี่เจ็ดสองมาดงแต่มีร้อยแล้วตัวเดียวพอนะฮะเอามาอีกก็เหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยคือปั้นทุกตัวเลยนะฮะโอ้ยมอนเต็ม อัปเกรดสิครับ รออะไรอยู่ กดให้หมดเลยเอ้ยผมมันกระเป๋าต้องเต็มเออกระเป๋ามอนต้องเต็ม <laughs> ไม่เต็มกดอีกยังพอก่อนก็ได้ <laughs> สองร้อยแล้วนะฮะ เฮ้ยหมวกแดงของของไอ้นี่เว้ยของรอบนี้ปิกาจูตอนชั่วโมงแต่ละชั่วโมงนะครับชั่วโมงที่เป็นเวลาปกตินะครับผมนะจะเป็นหมวกแบบภาคชินโอะนะฮะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาบิดเบี้ยวนะจะเป็นหมวกของฮิซุยนะครับผมตอนนี้ผมได้ครบแล้วแต่ว่าไชนี่ยังไม่ออกสักตัวเลยนะนี่นะครับทุกคนถ้าอยากได้น้องตัวนี้นะต้องเดินตามรูทเท่านั้นนะครับบัสลาโอใช่ไหมอืม ฉายบิลิลิดามะนะครับ เดี๋ยวหมุนอีกเสาหนึ่งถึงไหมเนี่ยเสาล็อกเก็ตถึงถึงถึงโอ้ยมันมีสติกเกอร์ด้วยน่ารักไอป้อมนะฮะแล้วก็ปิกาจู ตัวนี้ไดโนเสาร์เต็มเลยอ่ะพวกฟอสซิลนะครับไม่กล้าทิ้งเลยเก็บไปแลกฮิโตครั้งนี้
คนคนไม่มา
<laughs> อยากได้ฮิโตครั้งนี้เราต้องโวธาตุหินนะครับอยากได้บาซากิริจังเลยบาซากิริเหมือนผมจะไม่ได้ shiny นะฮะมันมาจาก quest ด้วยนะครับเมื่อกี้น้องได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้ามาแต่กาเบียสรัวๆเลยอ่ะต้องบอกว่าโชคดีแหละกาเบียสมันเก่งกว่า <laughs> โอ้ฟักไข่ก็ไวครับฟักไข่ยังจะได้กาเบียสอีกก็โอเคใช้นี่ด้วย
เฮ้ยใช้นี่ด้วยเหรอ
ใช้นี่เหรอ
ทำไมเราไม่ถึงอ่ะ
ต้องเปิดไงเปิดไอ้พันเกียร์เปิดเลยเปิดเลยนะฮะยูทเลยนะครับผมใช้ดัตเยอะไอ้ใช้เนียนเยอะจัง ลูกอมโอ้ยโคตรเท่
ห้าอันเลยอ่ะ
ใช้นี้ก็พอแล้วคิดอะไรเยอะถึงเลยเหรอ
ถึงครับผมถึงนะ
ไหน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 
ตรงข้างๆเลยอ่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปนะโด่งถ่ายรูปยัง
ไหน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 
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไหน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 
ตรงเนี้ยเลยอ่ะผมผมเห็นตรงนี้เลยอ่ะข้างๆเนี้ยเลยนั่นใช่ไหม หรือ มันตรงใกล้ๆเสาเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ มันไม่ขึ้นของพี่ตั้งแต่แรกแล้วอะพี่ก็เลยงงโอ้มันค่อนข้างจะเปลืองเลยนะครับทุกคนคือใช้ลูกอมทีละห้านะฮะพี่ยังไม่ขึ้นเลยตรงไหนวะ อ๋อเสานี้เสาคลิปนี่เหรออ๋อโอเคเอ๊ะโดงขาดตัวนี้ป่ะใช่นี่อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อาเซฟอ่ะถ่ายรูปแล้วครับผมมี quest ให้ถ่ายรูปเอ้าตัวนี้ถ่ายรูปไปแล้วเหรอตัวแรกที่ถ่ายให้พี่ตัวนี้ป่ะ
ตัวแรก
อาเซฟไหมเหรอ
ตัวสีฟ้า
เออตัวสีฟ้าเซฟ เรียบร้อยฮะ ปิ้วบินหนีไปแล้ว เอ้า ดวงดีจัดพี่หนีไปแล้วไปเราไปกันต่อ
สองดาวเอง
ไม่ต้องรีบแล้วใช่ไหมค่อยๆเดินอ่ะทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ route นะครับเราเดี๋ยวขออนุญาตเล่นก่อนนะฮะเออคลิปมันจะยาวไปแล้วแต่น่าจะถ่ายวันเดียวผมดูแล้ว <laughs> ทุกคนครับมาเรามาปิดคลิปกันนะฮะขออนุญาตปิดแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ถ่าย Event ได้ค่อนข้างครบทุกอย่างแล้วนะครับผมนะ quest เควสก็เสร็จแล้วเนาะเจอน้องอุกซี่น้องอะไรถ่ายรูปก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปเดิน route เมื่อกี้นะครับก็ได้ shiny น้องปลามาแล้วนะครับที่เกิดที่ route เท่านั้นเนาะเราก็น่าจะครบถ้วนทุกอย่างสำหรับ Event วันนี้นะแล้วก็เพาเกียร์เดนก้าร่าง Origin Form เราอยากได้อย่างละตัวก็มาอย่างละตัวจริงๆนะแล้วก็ได้ท่าด้วยนะครับตัว shiny ก็ถือว่าครบแล้วแหละวันนี้นะพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วครับมาเล่นชั่วโมงเดียวนะครับตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับมาแค่ชั่วโมงเดียวเลยนะพรุ่งนี้นะมาตีอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับแล้วก็เผื่อมาได้ใช้ลง shiny เพิ่มบ้างนะฮะคือผมเองเนี่ย shiny ที่พื้นนะได้น้อยมากวันนี้น้อยแบบน้อยมากนะฮะแต่ก็ได้บอสมาก็พอใจแล้วจริงนะครับสำหรับปีนี้ผมผิดหวังกว่าปีที่แล้วอีกปีที่แล้วนี่ผิดหวังแล้วนะเว้ยแต่ปีนี้ผิดหวังกว่าเพราะว่าไอแต่ละชั่วโมงที่มอนเกิดอ่ะเขาไม่ได้ให้เราโฟกัสกับการจับน้องเลยนะฮะ Go Tour ผมอยากได้ความรู้สึกว่าผมได้เจอมอนทุกตัวในเด็กนั้นอะนะครับมันมันควรจะเป็นอย่างนั้นอะแบบว่าเออ Go Tour อะไรนะคันโตอ่ะเราได้จับทุกตัวได้ trade ได้อะไรใช่ป่ะเออมันมันมันได้เจอเออมันดีมากๆเลยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับพอปีนี้คือแบบมันก็เกิดเยอะแหละในภูมิภาคชินโอแต่ว่ามัน
ได้อีโว
มันไม่ได้อะ <laughs> เอาจริงๆนะคือแบบมันไม่อินขนาดว่าอ๋อมันเป็น Go Tour ภูมิภาคนั้นๆนะครับเออก็เลยแบบรู้สึก fail fail นิดหน่อยนะครับเราพอยิ่งไม่มีให้จับมอนเพื่อเก็บเอาตัว Elite Character แล้วมันดูแบบดูน้อยเลยอ่ะเออดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการบ่นนะมาเรามาเอ่อรับรางวัลนะครับปิดคลิปกันนะครับผมของตรงนี้ก็มีมีมีอันนี้ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยว อีโวเดี๋ยวค่อยไปโวนะครับ Expedition นะครับอ่ะอันนี้นะครับถ่ายรูปอุกซี่นะฮะเราเจอไปแล้วนะเราก็จับได้ด้วยนะครับแล้วก็มาลุ้น shiny กันนะครับปั๊บไม่นี่นะครับผมหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเฮ้ยอันนี้ที่เขา พี วี พี ใช่ไหม ไอ วี โคตรต่ำเลยหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเองอะไม่ได้ใช้เหรอทั้งสามตัวไม่มีใครใช้เลยเหรอโอ้เศร้าเลยนะน้องอุตส่าห์มา ซี พี ต่ำๆจับกันไปก่อนนะใจเย็นนะครับน้องไม่ได้หนีอยู่แล้วนะครับผมใช้บอลอะไรจับก็ได้นะฮะ อันนี้มีสปิริตนะครับ ฟับ นี่ shiny ปะเนี่ย <laughs> ได้ shiny จาก quest ว่ะโอเคเลยนะฮะโอ้โห ตัวนี้ผมมีแล้วนะอันนี้มันไม่ได้ลูกเดียวติดนะครับผมมันเป็นมอน quest นะ ปั๊บเมื่อกี้น้องเดินไปนะครับ supporter ผมเจอมีสปิริต shiny นะครับผมจาก field เลยนะดวงดีมากนะครับนี่ผมได้จาก quest นะครับผม โอ้เกือบร้อยล่างไปดิ เฮ้ยโอนิล่า shiny จาก quest ครับผมร่างฮิซุยนะฮะโคตรเท่เลยสีดำทองนะครับผม สวยจัดโอ้โหดวงดีจัดๆเลยตัวนี้ยังไม่เคยมีนะครับอันนี้เปิดเด็กนะครับผมร้อยด้วยได้ปะก็เกินไปนะครับใช่ ตัวนี้มียังไม่รู้นะฮะ <laughs> เมื่อกี้ชื่อนิวล่าหรือโอนิวล่าสักอย่างนะครับใช่ น่าจะครบถ้วนนะครับผมสำหรับ Event ทั้งหมดนะน่าจะไม่ได้อัดให้ดูแล้วนะครับผมก็ปิดคลิปไปประมาณนี้เลยแล้วกันนะตอนนี้ผมเล่นมาผมได้ shiny แล้วนะฮะวันนี้ผมได้มาแค่หกตัวนะครับเป็นพาวเกียร์ตัวหนึ่งนะครับอ่าเดียนก้าตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับชิมชาแล้วก็มีสปิริตนะครับก็โอเคแล้วนะครับผม ลืมถ่ายรูปอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับเรามีรายรอบด้วยนะครับการ support เรานะครับ donate เป็นรายครั้งได้นะกดด้านล่างนี้เช่นกันนะฮะเลือกยอดเงิน donate นะตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้าไปดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้ชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคลิปที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดี